SAKURA CHANNEL.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA CHANNEL อีกแล้วนะคะ เย้ฮู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่องผีหัวขาดในเมืองซากุระนะคะ ก็ตอนเดียวจบจ้าไปดูกันเลย ฮ่าย1 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย เข้าบ้านดีกว่า ทำไมวันนี้บรรยากาศดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ปิดผ้าม่านดีกว่า เฮ้ย อย่าเห่าอีกเหมือนเมื่อคืนล่ะ เมื่อคืนนี่แกเห่าหมดคืนเลยนะ แกเห่าอะไรนักหนาเนี่ย ฉันนอนไม่หลับเลยนะ ฉันกลัวมากเลย ทีหลังนะแกอย่าเห่านะ เฮ้ย ปิดผ้าม่านตรงนี้ด้วย ล็อกประตูด้วยดีกว่า เฮ้ย ฮู้ฮู้ฮู้หัวของฉันไปไหน ใครรู้ ช่วยบอกที หัวของฉันไปไหน ใครรู้ ช่วยบอกที หัวของฉันไปไหน ใครรู้ ช่วยบอกที หัวฉัน <laughs> หัวฉันไปไหน ใครเห็นหัวฉันบ้าง เสียงใครมาพูดหน้าบ้านเนี่ย นี่ อันนี้บ้านผมนะ คุณจะมาร้องไห้ทำไมที่บ้านผม ไปไปไปบ้านคุณ หัวฉัน คุณไม่เห็นหัวฉันเหรอ หัวเหออะไร โอ้พูดมาก ไปไปนอนไป ถ้าคุณไม่เห็นหัวฉัน ฉันจะเข้าไปในบ้านแล้วนะ แหม ใครเนี่ยฮึฮึเดี๋ยวจะออกไปดูซะหน่อยแหละ ใครมาพูดหัวฉันหัวฉันอะไรนี่ เฮ้ย หัวฉันไปไหน เฮ้ย ฉันไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย หัวฉันไปไหน เอาหัวฉันคืนมานะ เฮ้ย ผมไม่รู้ เฮ้ย ผีหลอก ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ย ผีหลอก ผีหลอก ช่วยด้วยครับ ผีหัวขาด ผีหัวขาดในเมืองซากุระก็มีเรื่องเนี่ย โอ้โหยใครรู้ ใครรู้ว่าหัวพวกผีนี่อยู่ไหนก็เอาให้มันซะ เออ ผมกลัว ผมกลัว โอ้ย ในเมืองซากุระมีผี ในเมืองซากุระมีผี เออ น่ากลัว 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 จะไปไหนล่ะ หัวฉันไปไหน ใครรู้บ้าง หัวฉันไปไหน ใครรู้บ้าง เฮ้ย เมื่อคืนไปนอนบ้านเพื่อนมา เจอผีหัวขาด ไม่กล้ากลับไปบ้านเลย ไอ้นั่นมันใครอะ มายืนหน้าบ้านเราทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ เฮ้ย มายืนหน้าบ้านผมทำไมครับ เห็นหัวฉันหรือเปล่าคะ หัวอะไรเนี่ย ฮะ คุณเป็นบ้าหรือเปล่า เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ ฮ่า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  นี่ คุณเป็นใครเนี่ย มาหัวเราะผมทำไมเนี่ย แต่ว่าชุดแบบนี้ เสียงแบบนี้ เดี๋ยวว่านะ ผีหลอก เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอก หนีแล้ว หนีแล้ว จะไปไหนล่ะ ฮ่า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  อ่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับละครสั้น FC เรื่องผีหัวขาดในเมืองซากุระนะคะ ก็จบสั้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย